วันนี้ก็ขอเสนอละครเรื่อง ผีจ้างหนัง ในหมู่บ้านหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่ง ชาวบ้านก็อยู่กันด้วยความสงบร่มเย็นอย่างมีความสุข เพราะหมู่บ้านนี้มีแต่คนรู้จักทุกคนก็มีจิตใจงดงาม แล้วอยู่มาสายสายของอีกวันหนึ่ง มีรถหนังเข้ามาในหมู่บ้าน ก็ได้ประกาศบอกชาวบ้านว่า สวัสดีครับ คืนนี้หนังจะมาฉายที่หมู่บ้านวันทองนะครับ ขอให้ทุกท่านไปชมหนังได้เลยนะครับ หนังฟรีครับ ทางเราก็มีคนจ้างแล้ว เสี่ยผู้ก็ได้ประกาศออกมาตามเสียงตามสาย บนรถหนังขายยา มากับเพื่อนคู่ใจก็คือพ่อบ้าน แล้วป้าควรก็ได้พูดขึ้นมาว่า โอ้ ดีแท้คืนนี้มีหนังขายยา เดี๋ยวค่อยจะคั่วเม็ดมะขามไปขาย ส่วนยายเล็กก็พูดขึ้นมาว่า เดี๋ยวฉันจะผัดหมี่ไปขายเนาะ เออ คืนนี้เราจะขายดีนะ น่าจะมีคนเยอะ ย่าบุญหลันก็ได้พูดขึ้นมาว่า ถ้าอย่างนั้นฉันก็ขอตำส้มตำแล้วกันเนาะ เราก็จะได้ขายผัดหมี่ส้มตำอยู่ใกล้ๆกันเนาะป้าควรเนาะ ยายเล็กก็บอกว่า เออ ใช่ใช่ เราก็ไปตั้งร้านใกล้ๆกันเลยเนาะ แล้วรถฉายหนังก็ได้วิ่งเข้าไปในหมู่บ้าน เพื่อที่จะบอกให้ชาวบ้านคนอื่นได้รับรู้ว่าคืนนี้จะมีหนังมาฉายที่หมู่บ้านวังทอง ส่วนพ่อบ้านก็ได้พูดขึ้นกับคนขับรถคือเสี่ยปุ๊ว่า เสี่ยเสี่ย ทำไมหมู่บ้านนี้มันลึกจังเลย แล้วหมู่บ้านที่เราจะไปฉายหนังมันก็อยู่ลึกมากเลย ทำไมเราไม่รับงานอื่นครับเสี่ย โอ้ ไม่เป็นไรหรอก นี่ได้ค่าจ้างดี เขาจ้างมาตั้งสี่พัน เงินสี่พันกว่าจะได้นะ พ่อบ้าน หายากเหมือนกันนะทุกวันนี้ พ่อบ้านก็ได้พูดกับเสี่ยปุ๊ขึ้นมาว่า แล้วเขามัดจำไว้เท่าไหร่ลูกพี่ มัดจำไว้ห้าร้อย พรุ่งนี้เขาถึงจะจ่ายตังค์ แล้วมีข้อตกลงอะไรไว้ไหมลูกพี่ เขาเขียนในข้อตกลงว่าให้ฉายหนังแค่ตีสี่ ฉายแค่สี่เรื่องนะ มีข้อตกลงแบบนี้ด้วยเหรอลูกพี่ ก็ไม่รู้ในใบมันสัญญามันมาอย่างเงี้ย อ๋อ ก็ดีครับลูกพี่ เราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยถึงเช้า ปกติแล้วเราไปฉายหนังเขาจะให้ฉายยันสว่างทุกบ้านเลย แต่บ้านนี้แปลกๆนะลูกพี่ เอ้ยไม่เป็นไรหรอก เราก็จะได้ออกจากหมู่บ้านไวๆ สบายๆ ไม่ต้องคิดมากนะพ่อบ้าน เราก็พาพวกเราไปสักสองสามคน ครับลูกพี่ ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ แล้วหมู่บ้านนี้ดูแล้วเปี่ยว เงียบเหงา ผมก็รู้สึกวังเวงยังไงไม่รู้ เออนะ ไปเถอะ ค่าจ้างดีด้วยตั้งสี่พันนะ จะไม่ไปได้ยังไงเงินสี่พันหายากนะลูกพี่ เออก็ได้ ไปก็ไปวะ เอาไงเอากัน แต่ดูแล้วมันวังเวงยังไงไม่รู้เนาะหมู่บ้านนี้ ข้าก็ว่าเหมือนเองนั่นแหละว่ะ วังเวงเงียบเหงาพิกล เออ ไปก็ไปและรถก็ได้วิ่งไปถึงที่จอดที่จะฉายหนัง บรรยากาศกลางคืน วัยรุ่นสองคนก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าวัด แล้วก็รู้สึกวังเวง โดมก็ได้พูดขึ้นมาว่า พี่บุญเรือง ทำไมมันเงียบจังเลยเนี่ยแถวเนี้ย บุญเรืองก็เป็นคนขับรถ แล้วก็หันมาพูดกับโดมว่า เออ ข้าก็รู้สึกวังเวงเหมือนกันว่ะ ทำไมมันเงียบจังวะ เราหลงทางมาแน่เลยเจ้าโดม จะทำยังไงเนี่ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้ลูกพี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่ขับดีๆนะ ผมกลัวผีนะลูกพี่ เออ ข้าก็กลัวเหมือนกัน เอ้า ไอ้หมาบ้านี่ มันจะหอนทำไมเนี่ย กลัวนั่นเนี่ย โอ้ บรรยากาศวังเวงเหลือเกินเนี่ย วัดนี้ชื่อวัดอะไร ไอ้โดมเองไปดูป้ายสิ บุญเรืองก็บอกให้โดมกลับออกไปดูป้ายวัดว่าวัดอะไร ไม่รู้เลยครับลูกพี่ อ่านไม่ออก ไม่รู้เขาเขียนอะไร มองไม่เห็นมันมืดครับลูกพี่ เออ ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องขับรถรีบออกไปจากหมู่บ้านนี้แล้ว ทำไมมันเงียบเหงา มันดูแล้ววังเวงยังไงไม่รู้เนี่ย หมาก็หอน ไปครับลูกพี่ ซิ่งซิ่งเลยนะครับลูกพี่ พรุ่งนี้เช้าจะต้องรีบไปยามตุ้มกบด้วย โดมก็ได้พูดกับคุณบุญเรืองขึ้นมา เออ ข้าก็ใส่ไว้เหมือนกันตุ้มกบนะ พรุ่งนี้ค่อยไปด้วยกัน แต่คืนนี้เอาตัวให้รอดก่อนให้ออกจากวัดนี้ก่อน สองคนทั้งพูดแล้วก็ขนลุกไปด้วยในบรรยากาศวังเวง เขาก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปจากหมู่บ้านนี้ ขับไปเรื่อยๆ ไม่พ้นจากวัดสักทีลูกพี่ วนมาที่เก่าอีกแล้ว ทำยังไงเนี่ย เออ รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะโดมนะ บุญเรืองก็ได้พูดกับโดมขึ้นมาว่า วัดนี้มันอยู่ตรงไหน ตอนกลางวันเราไม่เคยผ่านมาทางนี้เลยนะครับลูกพี่ แล้วเขาก็ได้ขับรถออกไป เห็นชาวบ้านนั่งดูหนังกลางแปลงอยู่ เอาลูกพี่ ตรงนี้มีหนังฉายด้วย ชาวบ้านก็นั่งดูหนังด้วยความสนุกสนานต่างคนต่างตั้งใจดู แล้วป้าควรก็ได้ถามโดมและบุญเรืองว่า อ้าว สองหนุ่ม ซื้อเม็ดมะขามคั่วไหม โดมก็ได้ตอบกับป้าควรว่า โอ้ ไม่เอาหรอกครับ ไม่มีฟันเคี้ยว <laughs> ส่วนบุญเรืองก็ได้แอบมองเห็นคนขายผัดหมี่ก็คือยายเล็ก โอ้ ผัดหมี่น่าอร่อยจังเลยนะครับ ไม่ทราบว่าขายเท่าไหร่ครับ ยายเล็กก็ตอบขึ้นมาว่า มันต้องอร่อยเหมือนคนผัดอยู่แล้ว บุญเรืองก็ได้พูดขึ้นมาว่า มีที่นั่งทานไหมครับ ผมหิวข้าวจังเลยครับ จะนั่งทานตรงนี้แล้วกัน ยายเล็กก็ได้ตอบขึ้นมาว่า นั่งตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ ป้าควรเอาเสื่อมาด้วยเนี่ย ปูนั่งตรงนี้เลย ส่วนย่าบุหลันก็ได้พูดขึ้นมาว่า เอาส้มตำด้วยไหมจ๊ะ ตำส้มตำกับผัดหมี่มันเข้ากันเลยนะ ก็ได้ครับ บุญเรืองก็ได้พูดขึ้นมาตอบกับย่าบุหลัน ย่าบุหลันก็ได้ทำการตำส้มตำอย่างอร่อยอร่อย ส่วนยายเล็กก็ผัดหมี่อย่างขมักเขม้น ป้าควรก็เป็นคนเตรียมจานจัดจานให้ แล้วโดมและคุณบุญเรืองก็ได้นั่งทานส้มตำอย่างอร่อยอร่อย พร้อมกับดูหนังกลางแปลงไป บุญเรืองก็ได้ถามป้าควรขึ้นมาว่า ทำไมบ้านนี้เขาดูหนังกันเงียบจังครับป้าควร ถ้าเป็นบ้านผมนี่เสียงหัวเราะอื้ออ้าวหมด บ้านผมก็จะมีเครื่องดื่มขายเยอะกว่านี้ ที่นี่ไม่มีอะไรเลย แล้วสาวแตนก็ได้พูดขึ้นมาว่า พ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม เอาปลาย่างไหม ปลาหมอคางดำเนี่ย ฉันทำมา น่าอร่อยมากเลยนะ กินกับส้มตำมันก็จะได้เข้ากันนะ บุญเรืองก็เหลือบไปเห็นสาวแตนสวย ขายปลาย่างอยู่ ก็เลยบอกว่า เอาครับ เอาครับ ส่วนโดมก็บอกว่า ผมขอสองตัวนะครับ เอามาตรงนี้เลยนะครับ ยกมาตรงนี้เลย ทั้งป้าควรและก็ยายเล็กย่าบุหลันก็ได้สนทนากันว่า หมู่บ้านนี้เขาดูหนังเนี่ย เงียบมากเลยนะ ถ้าเป็นบ้านเรานี่ไม่ได้เลย เสียงดังกว่านี้อีก อันนี้ต่างคนต่างดูต่างคนต่างเงียบ ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเขาเงียบกันจัง แล้วเสี่ยปุ๊กก็ได้เดินลงมาที่หน้าร้านค้า ก็เลยถามป้าควรว่า ป้าควรครับ ตรงเนี้ยเขามีบุหรี่ขายไหมครับ โอ้ ไม่มีหรอกจ้า พวกฉันมีแต่ของกินมาขาย พวกอาหารเครื่องดื่มไม่มีอะไรเลยจ้า ป้าควรก็ได้ถามเสี่ยว่า เอาแล้วหนังจะฉายถึงตอนไหนเนี่ย อ๋อ คนที่ไปจ้างหนังเขาตกลงไว้ให้ฉายถึงตีสี่ครับ อ้าว แล้วพวกฉันจะกลับบ้านกันยังไงเนี่ย หนังฉายแค่ตีสี่ แล้วใครจะมารับ ปกติแล้วเขาจะฉายกันยันสว่างเลยนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ครับ คนที่ไปจ้าง เขาบอกว่าให้ฉายหนังแค่ตีสี่ครับ ฉายแค่สี่เรื่อง ตอนนี้ได้กี่เรื่องแล้วล่ะ ได้สองเรื่องเองครับ ใจเย็นๆนะครับ ส่วนกาซ่าก็ได้เดินมากับแฟนหนุ่มแล้วก็ถามว่า มีอะไรขายมั่งคะ ยายเล็กก็ได้ตอบขึ้นไปว่า อ๋อ มีผัดหมี่จ้า ย่าบุหลันก็บอกว่า ส่วนย่าก็ตำส้มตำจ้า น่าอร่อยไหมเนี่ย พอหนุ่มสองคนเนี่ยเขานั่งทานกันอยู่เนี่ย กาซ่าก็พูดขึ้นมาว่า โห กลางคืนฉันไม่ทานหรอกค่ะ ส้มตำ ฉันไม่ชอบกินอะไรที่มันเผ็ดๆ งั้นก็ขอซื้อเม็ดมะขามแล้วกันเนาะ เพื่อที่จะเอาไปเคี้ยว จะได้ไม่ง่วงนอนเวลาดูหนัง แฟนหนุ่มกาซ่าก็พูดขึ้นมาว่า โห ระวังฟันจะหลุดนะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ลุง ฉันยังอายุน้อยอยู่ ไม่ฟันไม่หลุดง่ายๆหรอก อ่ะ งั้นก็ตามใจแล้วกัน ลุงเป็นแฟนของกาซ่าก็ได้พูดขึ้นมาว่า ตามใจเธอแล้วกัน เธออยากได้อะไร เดี๋ยวฉันเดินเข้าไปนั่งรอข้างหน้าก่อน ได้ค่ะพี่ลุงไปก่อนเลยนะคะ แล้วกาซ่าก็ได้ซื้อเม็ดมะขามกับป้าควรแล้วก็ยืนสนทนากันว่า เอ๊ะ ทำไมหนังบ้านนี้ทำไมเขาเงียบกันจังเลย เอาแล้วหนูเป็นคนบ้านไหน อ๋อ หนูมาจากราชบุรีนู่นค่ะ อ๋อ แล้วรู้ได้ยังไงว่ามีหนังฉายที่นี่ ก็มีรถเข้าไปประกาศในหมู่บ้านนะคะ ก็เลยพากันมา แล้วบรรยากาศดึกๆ ก็มีเสียงหมาเห่า ใบไม้ก็พัดปลิวไปมา ผู้คนนั่งดูหนังอย่างความสงบ ป้าควรก็เลยถามกับยายเล็กขึ้นมาว่า ยายเล็ก ยายเล็ก ทำไมมันเงียบจัง เขาดูหนังกันแบบเงียบมากเลยเนาะ ใช่ค่ะยายเล็ก ฉันก็สงสัยเหมือนกันว่า เขาดูหรือว่าเขาหลับกันเนี่ย ฉันก็ว่าอย่างนั้นเลยเนาะ อ้าว เสียงหมาหอนด้วย โอ้ย ทำไมบรรยากาศมันวังเวงจังวะ ไม่เหมือนบ้านเราเนาะ เวลาดูหนังก็จะมีคนเยอะกว่านี้อีก แถมยังผู้คนยังคุยกันเสียงหัวเราะมากมาย อ้าว หมาใครหอนแล้วเนี่ย ทำโอ้มันน่ากลัวจังเลยเนาะ แล้วป้าควรยายเล็กก็ได้สนทนากัน ส่วนโดมกับบุญเรืองก็ได้ทานส้มตำแล้วก็มาจ่ายตังกับแม่ค้า แล้วก็ชวนแม่ค้าเข้าไปนั่งดูหนังด้วยกัน อ๋อไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันต้องขายให้หมดก่อนถึงจะไปได้ ยายเล็กได้พูดขึ้นมา แล้วพ่อบ้านก็ได้เดินลงมา บอกกับย่าบุหลันว่า ย่าบุหลันตำส้มตำให้หน่อยสิสักครกนึง ทำไมมันง่วงนอนอย่างเงี้ยเนี่ย ได้จ้า เดี๋ยวฉันจะตำให้สุดฝีมือเลย บรรยากาศดูหนังทำไมมันง่วงนอนแบบนี้ ผู้คนก็ดูแล้วเหมือนไม่มีชีวิตชีวาเลย พ่อบ้านได้พูดขึ้นมา เสี่ยปุ๊กก็ได้เดินลงมาแล้วก็ถามกับผู้คนว่า เอ๊ะ ผมว่าทำไมมันเงียบจังเลยครับ หมู่บ้านนี้ ไปฉายหนังที่อื่นจะคึกคักกว่านี้นะครับ บุญเรืองก็ได้ตอบกับเสี่ยปุ๊ว่า ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ แล้วหนังฉายถึงตอนไหนครับ บุญเรืองก็ได้ถามเสี่ย เขาตกลงไว้ตีสี่ครับ อ้าว ยายเล็กก็บอกว่าแล้วเราก็จะกลับกันยังไง ตีสี่ โอ้ ยังไม่เช้าเลย หรือเราจะนอนกันในป่าเลย ป้าควร คนมารับก็ต้องมารับพรุ่งนี้เช้า ป้าควรก็เลยพูดขึ้นมาว่า ใช่ ฉันก็ให้หลานมารับเช้าเลยนะ แล้วเราจะทำยังไงกันดีเนี่ย เสี่ยปุ๊กก็ได้พูดขึ้นมาว่า ถ้าอย่างนั้นก็กลับพร้อมผมก็ได้ครับ เพราะว่าคนจ้างหนังเขาบอกว่าให้ออกจากที่นี่ประมาณตีสี่ครับ ออกไปห้ามหันหลังกลับมามองนะครับ มันจะเป็นอันตราย โห ว่าไปเสีย ย่าบุหลันก็ได้พูดขึ้นมาว่า จริงๆครับย่า คนที่มาจ้างหนังเขาบอกอย่างนี้ ผมก็ต้องทำตามเขา ก็ดีครับ เราจะได้ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องอยู่ถึงเช้า อ้าว ถ้าอย่างนั้นต้องติดรถเสียออกไปแล้วเนี่ย แล้วเวลาก็มาถึงตอนตีสี่ คนที่มาจ้างหนังก็เอาเงินมาให้พนักงานฉายหนัง แล้วก็พูดขึ้นมาว่า รีบออกไปนะ อย่าอยู่ให้ถึงเช้า ไม่งั้นพวกท่านก็จะมีอันตรายทุกท่านเลย ย่าบุหลันก็บอก โอ้ย ตีสี่ พวกฉันจะทำยังไงเนี่ย เสี่ยงให้พวกเราติดรถออกไปด้วยนะ ใช่ใช่ใช่ หลานก็จะมารับเช้า ป้าควรพูดขึ้นมา ถ้าอย่างนั้นไปกับผมครับ รีบออกไปจากหมู่บ้านนี้ โดมแล้วบุญเรืองก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปจากหมู่บ้านนี้ แล้วก็พูดขึ้นมาว่า เดี๋ยวผมจะรีบไปยามตุ้มกบก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับทุกคน ย่าบุหลันกับป้าควรและป้าเล็กก็พากันเก็บข้าวเก็บของแล้วก็ขึ้นไปบนรถฉายหนัง ติดรถเสียเพื่อที่จะออกไปจากหมู่บ้านนี้เพราะดูแล้วบรรยากาศมันวังเวงยังไงชอบกล ไม่เคยไปขายของที่ไหนเจอบรรยากาศวังเวงแบบนี้ ตกเช้ามา ผู้คนก็ได้ทำบุญที่วัดแล้วก็ได้สนทนากันเกี่ยวกับเรื่องที่ หนังไปฉายเมื่อคืนนี้ เสี่ยปุ๊และพ่อบ้านก็ได้มาจอดแวะที่วัดหมู่บ้านนี้แล้วก็ เข้าไปถามชาวบ้านทุกคนว่าเมื่อคืนมีใครได้ไปดูผมฉายหนังที่หมู่บ้านวังทองไหมครับ ชาวบ้านก็บางคนก็พูดขึ้นมาว่า หมู่บ้านวังทองมันมีอยู่ที่ไหนตั้งแต่เกิดมาฉันยังไม่เคยเห็นเลย เสี่ยปุ๊ ก็ตกใจแล้วก็สนทนากับคนที่มาทำบุญที่วัดบอกว่า ก็จริงๆนะครับคนที่มาจ้างหนังเขาบอกให้ไปที่หมู่บ้านวังทอง ชาวบ้านก็ต่างก็ตกใจว่าหมู่บ้านนี้ไม่มีเลยนะ ไม่มีหรอกหมู่บ้านนี้ นี่ครับคนที่มาจ้างหนัง เขามัดจำไว้ห้าร้อยแล้วเขาก็ให้ตังผมอีก สามพันห้าร้อย เมื่อคืนนี้หลังจากฉายหนังจบ ผมก็ได้ไปฉายหนังไม่เชื่อถามพ่อบ้านดูสิเนี่ย ใช่ครับเราก็ไปด้วยกันแล้วทุกคนก็ต่างคนต่างตกอกตกใจว่าหมู่บ้านวังทองไม่มีแถวนี้และพวกเราอยู่ในเนี้ยมากันหลายปีไม่เคยได้ยินชื่อหมู่บ้านนี้เลยนะ เสี่ยปุ๊กก็ตกใจ พ่อบ้านก็ตกใจ พระสมศักดิ์ก็ได้พูดขึ้นมาว่าอาตมาอยู่แถวนี้ตั้งนานก็ยังไม่เคยเห็นหมู่บ้านที่พวกท่านพูดมาเลยนะ เสี่ยปุ๊ก ทั้งตกใจและรู้สึกหลอนขึ้นมาทันทีขนลุกวาบ ถ้าอย่างนั้นอาตมาจะอาบน้ำมนต์ให้โยมทั้งสองนา เพื่อจะ เรียกขวัญกลับมา เพื่อเป็นสิริมงคลของโยมทั้งสอง เสี่ยปุ๊กก็พูดขึ้นมาว่า ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็ขอฝากท้องที่วัดด้วยนะครับ พวกผมผ่านมาไกลเหลือเกินกว่าจะกลับไปจะถึงบ้านพวกผม พ่อบ้านก็เลยพูดขึ้นมาว่าเสี่ยพาทานข้าววัดแม้วันนี้ เป็นลูกศิษย์ของหลวงพี่แล้วกันนะครับหลวงพี่สมศักดิ์โอ้ย ได้เลยครับหมู่บ้านนี้ชาวบ้านมีจิตใจที่งดงามอยู่ทานข้าวกันก่อนก็ได้ครับ แล้วชาวบ้านก็ได้สนทนากันถึงเรื่องที่เสี่ยปุ๊และพ่อบ้านได้เล่าให้ฟัง ชาวบ้านก็ตกอกตกใจพร้อมกับกลัวในสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะชาวบ้านอยู่มานานไม่มีใครรู้จักหมู่บ้านวังทองเลย ส่วนหลวงพี่สมศักดิ์ก็ได้พูดขึ้นมาว่า พวกท่านอาจจะมี คน หรือไม่ใช่คนไปจ้างหนังมาก็ได้มากันไกลไหมครับเนี่ย เสี่ยปุ๊กก็พูดขึ้นมาว่าโห ผมมาทางใต้เลยครับหลวงพี่ พ่อบ้านก็เป็นคนทางนี้แหละ ก็เลยมาร่วมทางเดินด้วยครับ ถ้าผมมาคนเดียวผมก็กลัวเหมือนกันนะครับ เสี่ยปุ๊กพูดเสร็จ หลังจากทานข้าวเสร็จ ก็ได้ขับรถกลับไปในที่ตัวเองไปฉายหนังเมื่อคืนนี้ พอมาถึงที่ตัวเองไปฉายหนังเมื่อคืน ก็รู้สึกตกใจอย่างแรง พ่อบ้านก็เลยพูดขึ้นมาว่า ลูกพี่ ไม่มีบ้านคนเลยตรงนี้ มีแต่ทุ่งหญ้า มันเป็นไปได้ยังไง เสี่ยปุ๊กก็ตกใจ แล้วก็เรามาตรงนี้แน่นะพ่อบ้านเมื่อคืนนี้ ใช่ครับพี่ เนี่ยรอยรถเรายังตกลมอยู่เลยเนี่ย เสี่ยปุ๊กทั้งตกใจทั้งรู้สึกกลัวแล้วก็นึกถึงภาพเมื่อคืนที่มาฉายหนังในหมู่บ้านนี้พ่อบ้านกลับไปนี้เราต้องไปรดน้ำมนต์กันสักสิบวัดแล้วล่ะพ่อบ้าน ใช่ครับเสี่ยครับ แล้วทั้งสองคนก็รีบขึ้นรถและกลับ ขับรถออกจากหมู่บ้าน พ่อบ้านก็ได้บอกกับเสี่ยว่า เสี่ยครับ ผมจะไม่ฉายหนังอีกแล้วนะครับ เสี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่า ผมก็จะไม่ฉายอีกครับ ผมก็จะขายเครื่องฉายหนัง ครับ ผมก็เหมือนกันครับ กลับไปตกปลาดีกว่าครับ เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้พ่อบ้านและเสี่ยรู้สึกกลัวขึ้นมา พ่อบ้านก็ได้เดินทางกลับบ้านของตัวเองเพื่อที่จะไปปลูกผักขาย ส่วนเสี่ยก็ได้เดินทางกลับสุราษฎร์เพื่อที่จะไปพบครอบครัว ในเหตุการณ์ครั้งนี้สอนให้รู้ว่า เรื่องไม่น่าเชื่อมันก็เกิดขึ้น แล้วทั้งสองคนก็ได้แยกย้ายกัน ภาพก็ได้จบลงในตอนนี้ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ บ๊ายบาย